Hotel, oh yeah. She was over the worst of it. Gave me gear. I was good, she was hot, stealing everything she got. I was bold, she was over the worst of it. Gave me gear, thank you dear. Bring your sister over here, let her dance.
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ความพิเศษนะคะของซัมเมอร์นี้ที่ ESPRIT นะคะตอกย้ำถึงแบบสุดขีดเลยนะคะ วันนี้ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่ตื่นเต้นและเร้าใจมากๆเลยเป็นอะไรอย่าติดตามชมกันนะคะสำหรับนักช็อปตัวจริงเลยค่ะ จะได้มีโอกาสนะคะลุ้นเป็นผู้ชนะนะคะคว้ารางวัลบัตรกำนัลเงินสดนะคะ มูลค่ากว่า 200,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ESPRIT RallyShopping นะคะ ครั้งนี้นะคะ ยังเปิดโอกาสร่วมสนุกกับเหล่าดาราแบบว่าก็น่ารักอยู่นะคะ แต่สู้พิธีกรคนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ มันแน่นอนที่สุดแล้ว แต่เหล่าดาราเหล่านี้ค่ะถือว่าเป็นแบบว่าโอ้โหขาช็อปตัวยงมากๆเลยนะคะเอาละค่ะแต่ก่อนอื่นที่จะไปพบกับเหล่าดารานะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณจตุพลนะคะ เกียรติระบินค่ะผู้จัดการธุรกิจแบรนด์ ESPRIT ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็สวัสดีน้องอิมครับ
สวัสดีค่ะ กางเกงแรงนี่ค่ะคุณพี่ค่ะ
ก็อายเหมือนกันนะเนี่ย
วัตถุประสงค์งานในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ วันนี้เนี่ย ก็ชื่องานจริงบอกอยู่แล้วนะฮะ คือ ESPRIT RallyShopping นะครับ ก็คือ เราเนี่ยอยากให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยที่ enjoy ชอบการช้อปปิ้งเนี่ยได้มาร่วมสนุกกับเรานะฮะ ก็เลยคิดว่าจะมีงานนี้ขึ้น คิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์แรกเลยมั้งที่เราคิดทำแบบนี้นะฮะ
ใช่
แล้วก็ เนื่องจากว่ามันเป็นฤดู Spring Summer ก็เลย
ร้อนที่สุด ร้อนที่สุด
อยากให้แบบเป็นกิจกรรมที่แบบเป็น adventure เล็กๆนะฮะ ก็เลยจะมีการจัดกิจกรรม RallyShopping นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มูลค่ารางวัลเมื่อกี้น้องอิมบอกไปแล้วถูกไหมฮะ
โอ้โห 200,000 กว่าบาทโอ้แม่เจ้าฉันอยากได้มาก
ใช่ รางวัลที่1เนี่ย100,000 บาทนะฮะ รางวัลที่ 2 50,000 บาท
ว้าว
รางวัลที่ 3 25,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ก็ขอดูโพยนิดนึง
เยอะแยะมากมายได้เลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ในการนี้เนี่ย คือ enjoy shopping แล้วทุกคนได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ เหมือนกัน เพราะว่า ESPRIT Spring Summer Collection ของปี 2010 เนี่ย
ค่ะ
เราเป็นอะไรที่สีสันสดใส
แน่นอนค่ะ
นะครับ แรงๆ
โดดเด่นมาก
แบบนี้
ใช่
นะฮะ สีม่วง สีชมพู สีเขียวนะครับ
โดนใจไปเลยนะคะ
ครับ ฮะก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยงานนี้เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ทาง ESPRIT เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับคณะผู้บริหารของ Emporium นะฮะผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน ในขณะเดียวกันก็คือสื่อทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะฮะยังไงก็ขอ เชิญทุกคนร่วม enjoy กับงานวันนี้ แล้วก็มาร่วม
กิจกรรม
ESPRIT RallyShopping กับเรานะครับ
ค่ะ
ก็ วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
โอเค
ต้องขอขอบคุณคุณจตุพลเกียรติและบินมากๆขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะอิมว่าทุกท่านนะคะคงอยากชมแล้วว่าเหล่าดาราเซเลบที่เรียกขาช็อปที่สุดในพศนี้เป็นใครกันนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะกับเหล่าดาราเซเลบของเราค่ะ เท่จังเลยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ สาวหวานสวยมาแล้วค่ะเนี่ย ยังไม่หมดค่ะ ESPRIT จัดไปค่ะ พี่เจภู ยังไม่หมดมีอีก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 อ้าว พระเอกสุดหล่อนะคะ พี่ป้องณวัฒน์นั่นเอง และมีทั้งกายบีมวุ้นเส้นนะคะดีเจภูมิก็พี่ป้องนั่นเองนะคะ ขอเชิญทุกท่านบนเวทีหน่อยค่ะ ถ่ายรูปได้แต่อย่าคลำนะคะอย่าคลำดูได้เฉยๆค่ะ เจ๊หึงค่ะหึงทุกคน สวัสดีค่ะกายสวัสดีค่ะพี่บีมสวัสดีค่ะคุณเส้นสวัสดีเจภูมิก็พี่ป้องค่ะสวัสดีค่ะ นี่เรียกว่าเป็นขาช็อปตัวยงในพศนี้เลยทีเดียวนะคะอาจจะช้อปปิ้งมันขนาดไหนเดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์เขากันเลยดีกว่านะคะครับผมกายครับ คุณมีประสบการณ์การช้อปปิ้งอะไรยังไงบ้างครับ
อ้าวก็ทุกคนเขาก็ต้องมีประสบการณ์ ทุกคนเขาก็ต้องมีประสบการณ์ช้อปปิ้งไม่ใช่หรอ
ช่วยขยี้ความหมายนะคะอะไรที therapy นะคะ
เดี๋ยวจะ translate ให้นะครับ Therapy ทุกอย่างที่ลงท้ายด้วยปี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดี Music Therapy อะไรวะเนี่ย ผู้ชายไม่ตกถึงท้องมากี่เดือนคะ นะครับ ก็เลยอยากจะ เอ้ยบำบัดทำงานมาหนักๆแล้วก็ผ่อนคลายด้วยการช้อปปิ้งชอบมาก
แน่นอนที่สุดสุดท้ายคุณป้องครับผม
ครับก็ช้อปปิ้งแบบมีคนเขาจัดให้อย่างเงี้ยมีรางวัลมีการแข่งขันเนี่ยฮะมันที่สุด
ซึ่งไม่ค่อยได้มีบ่อยๆนะเรียกว่าแบบว่าโหจัดกันกระจายนะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ number one number two number three number four number five หายไปไหนคนคะ หายไปไหนคนนะพี่ ไปเข้า ห้องน้ำมันจะบ้าไปไหนคนคะ สำหรับอีกคนหนึ่งเป็น AF นั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ AF ค่ะ
สวัสดีครับ ผม Nat ศักดาทรครับ วันนี้นะก็อยากจะเชิญชวนขาช็อปทุกคนนะครับ มาร่วมงาน ESPRIT RallyShopping กับ Nat นะครับ ครั้งนี้เนี่ยมันแน่นอนครับ Nat เองเนี่ยถ้าใครไม่รู้นะครับขาช็อปตัวยงเลยเนี่ยคนนี้นะครับ ไปช็อปแล้วทั้งเมืองไทย อเมริกา ญี่ปุ่นเกาหลี เรียกว่าสั่งสมประสบการณ์มาเยอะมากนะครับ แล้วก็งานเนี้ยพร้อมมั่นใจเต็มร้อยมาร่วมทีมด้วยกันนะครับ รับรองว่าสนุกมัน และพวกเราจะมาคว้าชัยชนะด้วยกันครับ เจอกันที่งาน ESPRIT RallyShopping ครับ
ใครเป็นแฟนคลับนะขอเสียงกรี๊ดหน่อย อ่ะยกมือหน่อยยกมือหน่อยอยู่ตรงไหนเอ่ยตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวอิมขอไปสัมภาษณ์แฟนคลับ Nat ก่อนนะฮะแหม ของอิมมามีบ้างไหมแฟนคลับอิมเนี่ยจะไปไหนแม่แม่ไปไหนเอาไข่พะโล้มาฝากหรือเปล่าวันนี้ มีอะไรอยากฝากถึง Nat บ้างไหมฮะ Nat รอฟังอยู่นี่เราเก็บ VTR เราเก็บแม่ เก็บฝากไปหา Nat มีอะไรจะบอก Nat ไหมฮะ จาก Nat แฟมิลี่นี่เอง เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวเขาไปตัดต่อให้ส่งถึงที่บ้านเลย คิดถึง Nat มากมายจัดไปนะฮะ แหม เห็นกล้องแล้วก็แหมไม่ได้เลยนะฮะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงกติกาของเราใหม่แบบนี้นะฮะ กติกาของทีมนะคะเราแบ่งเป็น2ทีมนะคะทีมที่1ค่ะทีมวุ้นเส้นกับพี่ป้อง
ครับ
จะพูดไปเลย ทีมที่2นะคะดีเจภูมิกับน้องกายนั่นเองนะคะโดย2ทีมนี้นะคะทีมวุ้นเส้นกับพี่ป้องนะคะแข่งขันกันตรงนี้เลยใกล้ๆส่วนคนถึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปแข่งข้างบน
ขอบคุณครับ
ESPRIT อยู่ข้างบนนะคะน้องกายกับ
คนชั้นสูงไง
อะไรประมาณนี้เรามีเวลาให้5นาทีนะคะ
ครับ
คุณบีมครับ
จ๊ะ
เหนื่อยไหมฮะ
เป็นคนตะโกนคุยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หูตึงจริงๆบ้านอยู่ติดกับถนนอะไรอย่างเงี้ย
บีมครับบีมครับบีมจะไปเล่นโบว์ลิ่งที่ไหนเลยครับ
นี่เรื่องส่วนตัวของฉัน และวุ้นเส้น นี่ฟังฉันก่อนฉันสวยนะวันเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค
วุ้นเส้นนะคะต้องหา6ชิ้นนะคะส่วนดีเจภูมิ5ชิ้นพอเพราะว่าอยู่ชั้นข้างบนอะไรอย่างนี้อยู่ไกลนิดหนึ่งนะคะขอส่งจดหมายเลยค่ะ
อ๋อนี่คือช็อปตามโจทย์นะฮะ
แน่นอนเรามีปริศนา
มีรูป
ผู้แข่งขันที่จะมาร่วมสนุกกับเรานะคะขอเรียนเชิญคุณทิติมาบุญถนอมค่ะสยามรัฐค่ะมาจากสยามรัฐค่ะเรียนเชิญค่ะ เดินแบบมาเลยค่ะคุณพี่เดินแบบมาเลยเดินแบบ โอเคค่ะยังไม่หมดค่ะยังมีต่อนะคะคุณวัฒนาพลราชตะทรัพย์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ มาเลยมาเลย อันนี้อยู่ทีมที่1นะคะทีมของวุ้นเส้นแล้วก็พี่ป้องนั่นเองนะอยู่ไหนคะอยู่ไหน
เดี๋ยวจะให้วิ่งให้ ผอมเลย
ต่อไปค่ะทีมที่2นะคะจับได้คุณเพชร พัฒน์มาจากฟิกรีนิวค่ะ เห็นไหมเขาเตรียมพร้อมมารออย่างนี้ อีกคนนึงค่ะ คุณอัยดานะคะพิญญรัตน์ค่ะเรียนเชิญค่ะ